อาร์ตโชว์ซิกแพคเน้นๆ งานเข้ารัวๆ เอฟซีงงใจ โดนแบน แต่ทำไมงานเยอะ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ออกมาแสดงจุดยืนในความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างชัดเจน มาโดยตลอดสำหรับอาร์ตพศุตม์บานแย้ม ซึ่งหลายๆ ครั้งจะเห็นว่าหนุ่มคนนี้มักจะออกมาโพสต์แสดงจุดยืน แต่โลกโซเชียลอย่างทวิตเตอร์ได้มีการติดแฮชแท็กแบนผลงานอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดในไอจีของอาร์ตพศุตม์เจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเอง โชว์ซิกแพคเน้นๆ พร้อมแคปชั่นว่าปีหน้าละครต้นปี ละครเปิดสองเรื่อง บทเดือดมาก ไม่บู๊นะ ต้องรอดู เรื่องนี้ขอฟิตแบบบางๆ ชัดๆ แฮชแท็กเริ่มนับหนึ่งใหม่ หลังจากนั้นได้มีแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ถามโดนแบนแต่ทำไมงานเยอะ หนุ่มอาร์ตเลยตอบกลับไปว่านั่นน่ะสิครับ บางคนก็ถามว่าทำไมถึงโดนแบน ซึ่งมีคนมาตอบว่าพี่อาร์ตแกรักสถาบัน แล้วฝั่งประชาธิปไตยก็ไล่แบน